ทุกคนอย่าเพิ่งกระพริบตานะครับ เพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่ Big Scooter ธรรมดา แต่มันคือ All New Yamaha XMAX Connected 2025 ครับ ดีไซน์อย่างเท่ มีความเป็น X ที่ไม่เหมือนใคร โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่พรีเมียม ขี่ไปไหนก็ต้องมีแต่คนมอง ด้วยสีใหม่ที่โคตรกระชากใจ และเทคโนโลยีสุดล้ำจาก YAMAHA ที่ทำให้ Yamaha XMAX Connected 2025 ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่สีสันใหม่สุดกระชากใจของ Big Scooter ดาวเด่นตลอดกาลในรุ่น 300cc Yamaha XMAX Connected 2025 ที่ได้มีการออกแบบสีใหม่มาถึง 5 แบบใช้ไล่กว่าเดิม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสะท้อนถึงความพรีเมียมแบบโคตรจะเฟี้ยวเลย สีแรก สีนี้ผมชอบสุดๆ สีเทา Silver Grey 2 สีแดง Hyper Red 3 สีเทา Smoky Grey 4 สีดำ Midnight Black 5 สีเทาดำ Shadow Grey มาที่การออกแบบของ Yamaha XMAX Connected 2025 ไฟหน้าและไฟท้ายรูปทรง X Motif Full LED ให้อารมณ์ถึงความล้ำ โฉบเฉี่ยว และสปอร์ต ส่องสว่างชัดเจน ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน ที่เก็บของสัมภาระใต้เบาะใหญ่จุใจ เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 2 ใบ เบาะก็โคตรจะกว้าง นั่งสบายทั้งคนขับและคนซ้อนไม่ว่าคุณจะเดินทางใกล้หรือไกล เบาะของ XMAX มันจะทำให้คุณเหมือนนั่งอยู่บนเมฆนี่ผมเวอร์ไปหรือเปล่า วันนี้ในงาน Motor Show 2025 ที่บูธ Yamaha มาเดินดูรถรุ่นอะไรเป็นพิเศษครับ
YAMAHA XMAX ครับ
ชอบอะไรในตัว Yamaha XMAX
มันสวยครับ แล้วก็ดีไซน์มันโดนใจ
สีสันชอบไหมครับ สีออกมาใหม่
ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ตอบโจทย์ดีครับ
สิ่งนี้ถูกใจสาย touring เพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักเดินทางด้วยการอัปเดตช่องชาร์จมือถือเป็น USB Type C รองรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่และชาร์จได้รวดเร็วทันใจกว่าเดิม และในส่วนของหน้าจอมาตรวัด Dual Display เรือนไมล์แบบใหม่แบบสับแบบปังสุดอะไรสุด แสดงผล 2 หน้าจอดิจิตอล LCD 3.2 นิ้วด้านบน และจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วด้านล่าง สามารถสั่งงานได้อย่างทันใจด้วยสวิตช์บนแฮนด์ด้านซ้าย โดยจะแสดงข้อมูลการขับขี่ แสดงข้อความ SMS เล่นเพลง แสดงสภาพอากาศ หรือระบบนำทาง Garmin Street Course สุดเฟี้ยว พ่วงมาด้วยระบบ Yamaha Y Connect ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการควบคุม Yamaha XMAX 2025 ให้คุณได้รู้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เช็คได้หมดถึง 8 ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นเช็คระยะทางความเร็วเฉลี่ย แจ้งเตือนการบำรุงรักษาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและแบตเตอรี่ แจ้งเตือนการทำงานของเครื่องยนต์เมื่อพบปัญหา แจ้งเตือนข้อความและสายเรียกเข้า คุณแฟนจะโทรมา คุณก็รับสายได้ทัน ถ้าคุณติดบลูทูธอยู่ที่หมวก ค้นหาตำแหน่งจอดรถล่าสุด ดูข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ดูมาตรวัดสมรรถนะการขับขี่ ระดับการเปิดของลิ้นเร่ง จำนวนการหมุนของเครื่องยนต์ต่อนาที อัตราเร่ง และโหมดประหยัดพลังงาน อุณหภูมิหม้อน้ำ อุณหภูมิอากาศในห้องเครื่อง นอกจากเรื่องดีไซน์และระบบเทคโนโลยีที่ใส่เต็มมาใน Yamaha XMAX Connected 2025 มาดูเครื่องยนต์ Blue Core 300 cc ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมาตรฐานยูโร 5 แรงและประหยัดน้ำมันกว่ารถที่มี CC สูงๆ แถมราคาผ่อนต่อเดือนยังถูกกว่าด้วยนะ รถแรงต้องมาคู่กับระบบ ABS ทั้ง 2 ล้อ มั่นใจทุกการขับขี่ ลดอาการล้อล็อกเสริมด้วย Traction Control ช่วยลดอาการล้อหมุนฟรี รักษาสมดุลให้รถเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ข่าวดีเมื่อซื้อ Yamaha XMAX ภายในงานบางกอก International Motor Show 2025 หรือที่ร้านผู้จำหน่ายในกรุงเทพและปริมณฑลตั้งแต่วันที่ 26 มีนาถึง 6 เมษายน 2568 คุณอาจจะเป็นหนึ่งใน 20 ผู้โชคดี รวมทริปสุดพิเศษกับ Yamaha และทททที่จังหวัดปราจีนบุรี ระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 เมษายน 2568 Yamaha XMAX Connected 2025 พร้อมให้คุณ X กันแล้วทั้งเมืองวันนี้ มั่นใจด้วยการรับประกันยาวๆถึง 5 ปี ศูนย์บริการและอะไหล่ก็หาง่ายไม่ต้องรอนาน ลูกเพจอีจันที่สนใจ เจอกันที่ผู้จำหน่าย Yamaha ใกล้บ้านท่าน หรือที่งานบางกอก International Motor Show 2025 Impact เมืองทองธานี 26 มีนาคมถึง 6 เมษายน 2568 นี้เท่านั้นนะครับ